สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดอกไม้เบสิกนะคะ ง่ายๆนะคะ ใช้ริบบิ้น4เส้นยาว14นิ้วนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆพับ ลงมานะคะ ให้เหลือปลาย ประมาณ1นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็ ทำการขึ้นฐานนะคะ ใช้เส้น ด้านยาวอยู่ ข้างบนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ คล้อง ตามภาพเลยนะคะ ไปอย่างช้าๆนะคะ ทีนี้เส้นสุดท้าย นะคะนี่คือเราจะทำการล็อกริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆดูตามคลิปไปเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ อันนี้เราก็ดึงนะคะ ดึงให้มันกระชับ แล้วก็วางเหรียญ ค่ะ เสร็จทีนี้เราก็พับเส้นด้านบน ลงมานะคะ ดูตามสีเลยนะคะ สีส้มนะคะ จากนั้นก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีน้ำเงิน พับขึ้นไปนะคะ ใช้เส้นเดียว เส้นด้านบนนะคะ จากนั้นเส้นสีม่วงนะคะ แล้วก็ล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอด ล็อกเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆดูตามคลิปได้เลย จากนั้นเราก็พลิกกลับนะคะ ใช้เส้นสีส้มนะคะ ล็อกเหรียญอีกชั้นหนึ่งนะคะ สอดล็อกเลยนะคะ ตามคลิปเลย ทีนี้เส้นสีม่วงนะคะ เส้นสีน้ำเงิน สอดล็อกเลยนะคะ จากนั้นก็เป็นเส้นสีเขียว เสร็จทีนี้เราก็พลิกกลับนะคะเพื่อนๆทีนี้เราก็มาทำมุมแหลมนะคะ ทำมุมแหลมเพื่อจะเป็นฐานของดอกนะคะ นี่ดูตามนี้เลยแบบนี้นะคะ มุมแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งออกไปด้านนอกนะคะ เป็นห่วงเป็นโบนะคะ แล้วก็สอดด้านข้างนะคะ มันจะมีรูให้สอดนะคะ แล้วก็ดึง กดนิดนึงนะคะทีนี้เราใช้เส้นสีน้ำเงินนะคะ สอดเลยจ้า อันนี้จะมองไม่เห็นหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆแกวกๆหน่อยนึงนะคะ เราทำแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ทีนี้เราก็ดึง ค่ะ ทีนี้ใช้เส้นสีม่วงนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ โค้งแล้วก็สอดทางด้านข้างนะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ จากนั้นทีนี้เส้นสีส้มนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โค้งให้เป็นโบนะคะ แล้วก็สอด อันนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆทีนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะกดนิดนึง ทีนี้เราก็มาทำ เกสรนะคะ เกสรแหลมๆแบบนี้เลยนะคะ เราอาจจับเส้นสีน้ำเงินลงมาก่อนนะคะ เพื่อจะได้ร่องที่จะสอดนะคะ นี้เส้นสีเขียวโค้งไปด้านหลังแบบนี้เลยนะ ใช้นิ้วชี้กดหน่อยนึงช่วยเขานะคะ แล้วก็ บิดริบบิ้นนะคะ บิดตามเลยจ้ะ แล้วก็ปลายริบบิ้นสอดลงมานะคะ แล้วก็ดึง จับคู่มันนะคะ จับคู่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำเส้นสีน้ำเงินนะคะดึงม่วงลงมา โค้งไปนะคะ ด้านหลัง แล้วก็หมุนบิดริบบิ้นนะคะ ให้มันเข้าคู่กันนะคะ จากนั้นใช้ปลายสอดเก็บ เราก็ทำแบบนี้วนไปทั้งสี่เส้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเกสรของน้องเลยนะคะ จากนั้นเราก็ทำเส้นสีม่วงนะคะ หมุนไปทางด้านหลังบิดนะคะ ใช้นิ้วชี้ช่วยกด แล้วก็บิดพลิกริบบิ้นนะคะ ใช้ปลายริบบิ้นสอดตรงร่องสีส้มนะคะ อันนี้จะสอดยากนิดนึง ตอนดึงเราก็ดึงค่อยๆก่อนนะคะ ต่อไปเราก็ทำเส้นสีส้มนะคะ โค้งนะคะ ใช้นิ้วชี้กด บิดริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดลงมานะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ช้าๆนะคะ ดูกันไปค่ะ ดู สอดนะคะ แล้วก็ดึง ทีนี้เราก็มาจัด ให้น้องก็สวยงามนะคะ อันนี้เราได้เกสรแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาทำฐาน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำฐานนะคะ ทำฐานกลีบ ใช้เส้นสีม่วงนะคะ บิด อย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆทำตามเลยนะคะ เราก็พับไปด้านหน้านิดนึง ทีนี้เราก็พับลงมา โค้งแบบนี้เลยนะคะ สอดข้างหลังเส้นสีส้มนะคะ เพื่อนๆดูคลิปตามเลยนะคะ นั่นเห็นไหมคะ เส้นริบบิ้นจะโผล่ด้านหลัง ไม่ยากค่ะ ดึงลงมาจัด กลีบนอกให้สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็ใช้เส้นสีส้มนะคะ สอด ยังดูตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็โค้งลงมาโค้งแบบ ธรรมชาติไม่ต้องไปฝืนอะไรของดอกเลยนะคะ ดึงมาเลยค่ะ ต่อไปเส้นสีเขียว นี่นะคะ ทำตามคลิปเลย ไม่ยากนะคะทุกคน นี่เราก็ทำให้ ดอกเราเด้งๆหน่อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นสีฟ้าสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ นั่นเห็นไหมคะ ดูตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็โค้งลงมา สอด ทีนี้เราก็ ดึงเสร็จแล้วเราก็จัดกลีบให้เด้ง เด้งเด้งดูสวย สวยงามนะคะ ดึง ดูความสวยงามเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็สอดล็อกเก็บริบบิ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ สอดทั้ง4เส้นเลย ทีนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็มาตัดนะคะ ตัดด้วยกรรไกรปลายแหลม ไอ้กรรไกรฟันโค้งนะคะ ตัดโค้งตามรูปเลย เทคนิคการตัดนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะตัดแบบไหนก็ได้นะคะ ทีนี้พอเราตัดเสร็จเราก็มาตกแต่ง ตกแต่งนี่แล้วแต่เพื่อนๆมีลูกปัดอะไรนะคะ ก็ใส่ให้สวยงามได้เลย แต่ของที่น่าจะใช้ ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะ โชว์ผลงานหน่อย เห็นไหมเราคลาสีแบบนี้จะสวยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ